It's why you my Come the on, you can say that, say that. กูอยู่ในจุดที่ใครก็รู้และต่างตหนักกามึงกับกูน่ะต่างระดับทุกคนที่ฟังก็ต่างขยับไปเจอกับกูก็ต่างกับอักกเพลงของมึงที่คิดว่าแน่มันใช้ได้แค่กับบางระดับเรื่องอสีข้างเขาแท้คุณลูกก็ช่างถนัดให้เจอกับใครกูก็เฉยเฉยแต่ก็ไม่เคยประมาทมันต่างจากมึงที่แวบเฉยเฉยแต่กลับไม่เคยกระดาษจาคำด่าหรือคำชมก็แค่ผสมประยุกต์ใช้แต่คำคมของชมลมกูฟังแล้วงงว่ามาจากยุคไหนต้องคอยอาศัยให้ เพื่อนระเขนให้แล้วเปียแช์อะไรไปถามตัวเองมันตรงประเด็นไหมมึงตกรอบก็ถูกต้องนั่นเพราะมึงบอก แม่เพื่อมึงปกป้องฉันหนาตลกและหวังให้ใครเขายกย่องฟังผิดก็ฟังใหม่เพราะกูไม่เกลียดหรือชังใครแค่หูปากแล้วฟังไปถ้าข้องใจกันหลังใหม่แล้วมึงไม่ต้องไปหวังกลมันไม่มีหักมุมเหมือนหนังไทยอย่าเก็บไปกลัดกลุ้มรลวหวังจะฝังใจจะล้มกูไม่ยากจะยิ่งก็จุดเชียงกลางสายฝนต้องเปิดเบียดกันหลายหัวจนคำที่เขียนแสดงเปลี่ยนขยายผลมึงติงแต่คนอื่นแต่กลับไม่หวนถึงตัวเองนี่มันแค่ส่วนหนึ่งของกูเป็นเรื่องงงของมึงเป็นส่วนหนึ่งของเพลงคุณลุ้ So don't be nervous if you're u s So don't be telling y o u r l o v e Maybe you think you didn't good, but I don't think you should deserve this because Cause should've know me, Cause should've know me. Don't try to act like me. Don't try to act like me. Cause should not know me. Cause you don't know me. Don't try to act like me. Don't try to act like me. Yeah, yeah. She might be dead. You slick. <laughs> Who got next? Huh? He why are you here?